Part หนึ่งฉันเลือกได้ว่าจะอยู่คนเดียวแบบสบายใจ ไม่ใช่แบบเศร้า แก อยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าสงสาร มันคือทางเลือกของคนที่ไม่อยากเสียเวลานั่งเฝ้าใครที่ไม่รัก วันนี้พี่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมการอยู่คนเดียว ถึงไม่ใช่แค่รอใครมา แต่มันคือการเลือกใช้ชีวิตร่วมกับคนที่สำคัญที่สุดก่อน ก็คือตัวแกเอง และการอยู่คนเดียวแบบไม่เศร้า ต้องเริ่มจากวิธีคิดที่เปลี่ยน เธอเคยได้ยินประโยคนี้ไหม โสด เท่ากับโศก เอาจริง พี่อยากเถียงให้สุดใจเลยนะ ใครบอกว่าอยู่คนเดียวแล้วเศร้า ขอเถียงด้วยถุงขนม ขวดชาเขียว และหมอนข้างนุ่มๆที่อยู่กับพี่มาหลายปี เรื่องจริงคือ อยู่คนเดียวได้ มันไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่มันคือคุณภาพของใจที่ไม่ต้องพึ่งใครมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า เมื่อก่อนพี่เคยเป็นคนหนึ่งที่กลัวการอยู่คนเดียวมาก ถึงขั้นที่ไปเดินห้าง แล้วต้องโทรหาใครสักคนให้คุยเป็นเพื่อน ไปกินข้าวคนเดียวไม่ได้เลย จะสั่งอาหารยังรู้สึกเหมือนโดนมอง ดูหนังคนเดียวหรอ ลืมไปได้เลย ไม่กล้าแม้แต่จะซื้อตั๋ว เพราะอะไรนะหรอ เพราะพี่ตีความอยู่คนเดียวเท่ากับไม่มีใครเอา มันเศร้าไหม มาก มันกดดันไหม โคตร จนวันหนึ่งแฟนที่เคยอยู่ด้วยทุกวันหายไป ไม่ใช่หายแบบค่อยๆ ห่างนะ หายแบบ ghosting หายไปจากชีวิตพี่เหมือนไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรก วันนั้นพี่จุกมากเลยนะ และสิ่งที่ที่กลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ต้องอยู่คนเดียว ตอนแรกมันก็เหงาแหละ ไม่เถียง แต่พอผ่านไปได้สองอาทิตย์ พี่เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า วันศุกร์ไม่ต้องรอว่าเขาจะว่างไหม จะกินร้านไหนก็เลือกได้ ไม่ต้องเถียง ดูหนังเรื่องอะไรไม่ต้องประนีประนอม ตัดสินใจเอง จ่ายเอง กลับเอง สงบยังกับนั่งในสปา แล้วพอเรารู้สึกว่าไม่ต้องมีใครก็โอเค มันเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจเลย กลายเป็นว่ายิ่งอยู่คนเดียว ยิ่งสบาย ฟังพี่นะ การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความผิดพลาดในความรัก แต่มันคือการเลือกหยุดพักจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะไม่มีใครเอา แต่เพราะเรารู้ว่าเราจะไม่ยอมเอาตัวเองไปอยู่กับใครที่ทำให้เรารู้สึกเหงาในความสัมพันธ์ เพราะบางคนอยู่กับแฟน แต่เหงาก็อยู่คนเดียวอีก เพราะต้องอดทนกับคนที่ไม่ฟัง ต้องฝืนยิ้มให้กับคนที่ไม่ใส่ใจ ต้องแกล้งว่าโอเค ทั้งที่ข้างในอยากกรี๊ด อยู่คนเดียวมันไม่เจ็บเท่าอยู่กับใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว พี่เคยไปดูหนังคนเดียวตอนวันวาเลนไทน์จงใจมากอยากพิสูจน์ตัวเอง เข้าโรงแบบมั่นๆ แต่พอเข้าไป คนเต็มโรงและทุกคนคือคู่หมดเลยจ้า เดินถือป๊อปคอร์นอยู่คนเดียวแบบสง่าที่สุดเท่าที่หัวใจพังๆจะสง่าได้ นั่งดูไปแอบเล็มมุมปากไป แต่สุดท้ายหนังดีมาก สนุกมาก น้ำตาไหลด้วยความอิน แล้วตอนออกจากโรงอ่ะ คนอื่นต้องรอแฟนเข้าห้องน้ำแต่พี่เดินออกมาเลย สวยๆ โล่งๆ แบบไม่ต้องรอใคร เออ มันดีนะ ชีวิตที่ไม่ต้องรอใคร ชีวิตที่มีเราเป็นเพื่อนแท้ การอยู่คนเดียวคือของขวัญที่คนรักตัวเองมอบให้ตัวเอง พี่อยากให้เธอคิดแบบนี้ ถ้าแกอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข นั่นแปลว่า แกได้เรียนรู้ทักษะที่คนมีคู่หลายคนยังไม่มี นั่นคือการใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีความหมาย ไม่ต้องรอใครมาชวนไปคาเฟ่ ไม่ต้องอ้อนใครให้สนใจ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเบื่อเราไหม เพราะเราสนุกกับตัวเองได้อยู่แล้ว และเมื่อเธอมีความสุขจากข้างใน คนที่เข้ามาในชีวิตหลังจากนี้จะไม่ใช่คนที่มาเติมเต็ม แต่จะเป็นคนที่เดินร่วมทางอย่างสบายใจ เพราะแกไม่ต้องการใคร แต่ถ้ามีใครมา เขาต้องเป็นคนที่ทำให้โลกแกกว้างขึ้น ไม่ใช่แคบลง สรุปแบบจบสวยๆ การอยู่คนเดียวไม่ใช่คำสาป มันคือของขวัญ การได้เรียนรู้ว่าฉันอยู่กับตัวเองได้โดยไม่เศร้า คือพื้นฐานของความรักที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน พี่ไม่อยากให้เธอรีบมีใครเพื่อหนีความเหงา แต่ให้เธอเรียนรู้จะสบายใจในความเงียบให้เป็นก่อน แล้ววันหนึ่งเธอจะไม่กลัวอีกเลย ถ้าโลกนี้จะเหลือแค่เธอกับความฝัน เธอก็ยังจะรู้ว่า ฉันมีฉัน และฉันโอเค part หน้าพี่จะพาเธอไปสู่ความคิดที่ลึกขึ้นอีกนิดในหัวข้อ ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้เราไม่รักตัวเอง มันไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่มันเพราะเรามัวแต่มองว่าคนอื่นเขาดีกว่า
Part สอง ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป เธอแค่เป็นตัวเองในโลกที่ชอบเปรียบเทียบ ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว อย่าไปแข่งกับใครเลย แข่งกับตัวเราเมื่อวานพอแล้ว เธอจะเลิกกดดันตัวเองจากชีวิตคนอื่น และจะได้รู้ว่าทำไมการเปรียบเทียบถึงไม่เคยทำให้เราดีขึ้น มีแต่ทำให้ใจเราแย่ลง พี่จะพาเธอไปฟังเรื่องจริงแบบเจ็บๆ และวิธีรับมือแบบสวยๆ พี่เคยมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันเทาไปหมด ไม่ใช่ไม่มีอะไรนะ แต่มันเหมือนเทียบกับคนอื่นแล้วมันดูจืด เปิดอินสตาแกรมเมื่อไหร่ ใจห่อเหี่ยวทุกที เพื่อนแต่งงาน รุ่นพี่ซื้อคอนโด น้องที่เพิ่งเริ่มงานได้โปรโมท แฟนเก่าก็ไปเที่ยวมาลดีฟกับแฟนใหม่ ส่วนพี่นั่งกินข้าวแกงอยู่ในห้องเช่า แค่เห็นรูปเขากินข้าวในร้านหรู พี่ก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันทำไมมันแค่นี้วะ จนวันหนึ่งพี่ตัดสินใจทำสิ่งหนึ่ง ลบแอป Instagram ชั่วคราว แล้วหันมาเปิดภาพตัวเองตอนอายุ ยี่สิบสาม ที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ พี่เห็นตัวเองยิ้มแบบไม่มีฟิลเตอร์ แต่งตัวเฉยๆ มือถือรุ่นเก่า แต่ตาเป็นประกายมาก แล้วพี่ก็นั่งมองอยู่นานมาก ก่อนจะพูดกับตัวเองว่า เธอไม่ต้องไปเทียบกับใครเลย เธอมาจากไกลมากแล้วนะ เธอนะ พี่ได้ด้อยกว่าใครนะ เธอแค่มีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่น บางคนเกิดมาอยู่บ้านมีทุน บางคนทำงานสายที่เติบโตเร็ว บางคนแต่งงานแล้วหย่า บางคนโสดแต่สงบ ไม่มีชีวิตไหนที่ดีกว่าหมดทุกด้าน มีแต่ชีวิตที่เหมาะกับเรา และถ้าเรามัวแต่มองว่าเขาดีกว่า เราจะมองไม่เห็นเลยว่า เรากำลังโตของเราอยู่เหมือนกัน พี่เคยมีช่วงเปรียบเทียบแบบไร้สาระมาก วันนั้นเปิดเฟซแล้วเห็นเพื่อนลงรูปแฟนทำเซอร์ไพรส์ดอกไม้ พี่ก็นั่งมองดอกไม้ในแจกันที่โรย แล้วพูดกับตัวเองว่า ของฉันเมื่อไหร่จะมีคนซื้อให้มั่งนะ แล้วอีกสามวินาทีพี่นึกได้ว่า เฮ้ย นี่ดอกไม้ในแจกันก็ฉันซื้อเองปะวะ แล้วซื้อเพราะมันลดราคาในเซเว่น สรุปหัวเราะตัวเองไปหนึ่งกลุ่มก็ใช่น่ะสิ ของเขาเขาได้มา ของเราเราเลือกซื้อให้ตัวเองด้วยเงินตัวเอง เออ มันก็เก่งไปอีกแบบไหมอะบางทีความสุขของเรามันอาจไม่ได้ใหญ่โต แต่มันก็จริงกว่าอะไรที่คนอื่นโชว์บนหน้าจอ แรงบันดาลใจ รักตัวเองอย่างไม่ต้องเทียบกับใคร พี่อยากให้เธอเลิกใช้ชีวิตเหมือนสนามแข่ง ไม่มีใครเริ่มพร้อมกัน ไม่มีใครวิ่งเส้นเดียวกัน บางคนเริ่มก่อนแต่เหนื่อยไว บางคนเดินช้าแต่ไม่เคยหยุด และเธอคือคนที่มีสิทธิ์ใช้เวลาเท่าที่ตัวเองต้องการ จะช้าจะเร็วไม่สำคัญ สำคัญแค่วันนี้เธอเดินต่อไหม และเธอรู้สึกดีแค่ไหนกับการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องเทียบกับใคร พี่อยากให้เธอเชื่อว่า ชีวิตเธอมีจังหวะของมันเอง และความสุขของเธอไม่มีสูตรสำเร็จ เพราะมันถูกออกแบบมาให้เหมาะกับหัวใจเธอเท่านั้น สรุปแบบจบสวยๆ พี่อยากให้เธอหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องเป็นใคร ฉันไม่ต้องมีเท่าเขา ฉันไม่ต้องรีบโต ฉันแค่ต้องรักตัวเองให้มากพอ จนไม่รู้สึกด้อยเวลาคนอื่นไปไกลกว่า ไม่ต้องเทียบกับใคร แค่หัดเทียบกับตัวเองเมื่อวาน แล้วทำวันนี้ให้ดีขึ้นอีกนิด ก็พอแล้ว part หน้า พี่จะพาไปต่อในหัวข้อ ฉันให้สิ่งดีๆกับตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต เพราะการรักตัวเองมันเริ่มจากการไม่รอใคร จะดูแลตัวเอง จะซื้อของขวัญให้ตัวเอง จะพาตัวเองไปเที่ยว ก็เพราะเราคู่ควรอยู่แล้ว
Part สามฉันให้สิ่งดีๆกับตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต เธอ อย่ารอให้ใครมารักก่อน แล้วค่อยให้คุณค่าตัวเอง ถ้าอยากกินดีกินแพง อยากใส่ชุดสวย อยากพักผ่อน อยากสุขใจ ให้เลย โดยไม่ต้องรอใครอนุญาต พี่จะพาเธอเข้าใจว่า การให้สิ่งดีๆกับตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้หญิงที่รู้ว่า ฉันคู่ควรกับความสุขดีๆ โดยไม่ต้องขอใครก่อน ฟังจบ เธอจะกล้าซื้อเค้กให้ตัวเอง กล้าเดินเข้าร้านกาแฟคนเดียว และที่สำคัญ กล้าพูดกับตัวเองว่า ฉันนี่แหละ คือคนที่รู้ดีที่สุดว่าฉันต้องการอะไร ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีก่อน พี่นั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียง เพราะเพิ่งทะเลาะกับแฟน เหตุผลน่ะเหรอ ก็แค่อยากไปกินข้าวร้านหนึ่งที่อยากไปนานแล้ว แต่เขาบอกว่าไม่ไป อยากไปก็ไปกินคนเดียวเหอะ พี่ลีนั่งถามตัวเองอยู่นาน ว่าทำไมฉันต้องรอคนอื่นพาไปกินร้านที่ฉันอยากไปด้วยวะ ทำไมฉันต้องรอใครอนุญาตก่อน ว่าเรื่องนี้มันสำคัญพอ เช้าวันรุ่งขึ้น พี่แต่งตัวสวยกว่าทุกวัน นั่งแท็กซี่ไปที่ร้านนั้นคนเดียว สั่งของหวานจานที่อยากกินมานาน นั่งมองวิว แล้วรู้ไหมว่า พี่ร้องไห้อีกรอบ แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งอิสรภาพ เธอรู้ไหม หลายครั้งในชีวิตเราถูกสอนให้รอ รอให้มีแฟนก่อนค่อยไปเที่ยว รอให้ถึงวันพิเศษก่อนค่อยซื้อของขวัญ รอให้คนอื่นบอกว่าเราเก่งก่อนค่อยภูมิใจ แต่วันนี้พี่อยากให้เธอหยุดรอ เพราะทุกวันมันมีค่าพอจะเฉลิมฉลอง ทุกความรู้สึกของเธอมันมีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแล ไม่ต้องรอแฟน ไม่ต้องรอเพื่อน ไม่ต้องรออนุญาตจากใครเลย เธอคือเจ้าของชีวิตนี้ และเธอคือคนที่ควรรักตัวเองให้มากที่สุด พี่เคยซื้อเค้กให้ตัวเองวันเกิด แล้วเขียนการ์ดแนบว่า สุขสันต์วันเกิดนะ มีความสุขมากๆนะปีนี้ ขอให้ได้เจอแต่คนดีๆนะ พนักงานถามว่า ให้แฟนเหรอคะ พี่ตอบยิ้มๆว่า ให้ตัวเองค่ะ เค้กนั้นอร่อยที่สุดที่เคยกินเลยนะ อาจจะไม่ใช่เพราะเค้กมันดี แต่เพราะตอนกินพี่รู้สึกว่า ไม่ต้องง้อใคร แล้วก็ยังรู้สึกพิเศษได้ อีกครั้งหนึ่ง พี่ไปเดินห้างแล้วอยากได้กระเป๋า พนักงานถามว่าซื้อเป็นของขวัญให้แฟนหรือเพื่อน พี่ตอบว่า ให้คนที่อยู่กับฉันมาตลอดค่ะ เขาทำหน้างง พี่เลยเฉลยว่า ก็คือฉันนี่แหละ พี่อยากให้แรงบันดาลใจ คนที่คู่ควรกับความรักที่สุดคือเราเอง พี่อยากให้เธอเชื่อว่า ความรักมันไม่ได้เริ่มต้นจากการมีคนมารัก แต่มันเริ่มจากการที่เรารักตัวเองก่อน เธอควรให้เวลาดีกับตัวเอง ให้รางวัลกับความพยายาม ให้การดูแลกับความเหนื่อยล้า ให้การให้อภัยกับวันที่เราไม่ไหว ชีวิตมันไม่ต้องรอใครอนุมัติ ไม่ต้องรอให้ถึงเสาร์อาทิตย์ ไม่ต้องรอเงินเดือนออก เพราะบางทีสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้ได้ อาจไม่ใช่ของแพง แต่มันคือความรู้สึกว่า ฉันเห็นตัวเอง ฉันใส่ใจตัวเอง เธอจะไม่รู้เลยว่าเธอมีค่าขนาดไหน ถ้ายังรอให้ใครมาเป็นคนบอก วันนี้ลองพาตัวเองไปร้านที่อยากไป ซื้อของเล็กๆให้ตัวเอง กินของอร่อย เปิดเพลงโปรด ดูแลใจตัวเองเหมือนเป็นคนที่เธอรักที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ว ต่อให้โลกจะวุ่นวาย หรือคนจะเดินจากไป ก็ยังมีตัวเราที่อยู่กับตัวเองเสมอ และเรานี่แหละ คือคนที่ควรดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น
Part หน้า พี่จะเล่าต่อในหัวข้อ ฉันพูดกับตัวเองดีขึ้น ไม่บูลลี่ตัวเองอีกแล้ว เพราะบางทีคนที่ทำร้ายเราได้มากที่สุด อาจจะไม่ใช่แฟนเก่า แต่อาจจะเป็นเสียงในหัวของเราเอง แล้วถ้าเรารักตัวเองจริง ๆ มันต้องเริ่มที่วิธีที่เราพูดกับตัวเองด้วย
Part สี่ ฉันพูดกับตัวเองดีขึ้น ไม่บูลลี่ตัวเองอีกแล้ว เธอรู้ไหม บางครั้งคนที่พูดกับเราแรงที่สุด ไม่ใช่แฟนเก่า ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่เจ้านาย แต่เป็นเสียงในหัวของเราเอง วันนี้พี่อยากพาเธอเช็คเสียงในหัวตัวเอง ว่าแต่ละวันเราพูดกับตัวเองด้วยความรัก หรือด้วยความรุนแรงที่เราไม่รู้ตัว ฟังจบ เธอจะเริ่มเข้าใจว่า วิธีที่เราคุยกับตัวเอง คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต พี่เคยผ่านจุดที่เรียกว่าบูลลี่ตัวเองแบบเงียบๆ คือภายนอกเหมือนดูมั่นใจ แต่นั่งคนเดียวเมื่อไหร่ ความคิดจะมาแบบชุดใหญ่ โง่บะเนี่ย ทำไมยังไม่สำเร็จสักที หน้าแบบนี้ใครเขาจะมอง ทำอะไรก็ไม่ดีพอสักอย่าง ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นศัตรูของตัวเอง ไม่มีใครพูดอะไรแรงเท่าที่เราพูดกับตัวเอง แม้แต่คนที่เกลียดเรายังด่าเราแรงเท่านี้เลย แต่เราดันเชื่อมันทุกคำ จนวันหนึ่ง พี่นั่งคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง มันพูดขึ้นมาว่า ถ้าฉันพูดกับแกแบบที่แกพูดกับตัวเอง แกยังจะคบฉันอยู่ไหม พี่เงียบไปเลย และนั่นคือครั้งแรกที่พี่รู้สึกว่า เราใจร้ายกับตัวเองมานานเกินไปแล้ว เลิกบูลลี่ตัวเองแล้วทุกอย่างจะเบาขึ้น บางทีที่เราเหนื่อยไม่ใช่เพราะโลกมันหนัก แต่เพราะเรากำลังแบกคำพูดแย่ๆที่ตัวเองพูดใส่ตัวเองทุกวัน ลองคิดดู ถ้าเธอตื่นเช้ามาแล้วเปิดประโยคแรกในหัวว่า วันนี้อย่างโง่อีกนะ แต่งตัวไปก็ไม่มีใครมองหรอก ทำอะไรให้ได้เรื่องสักอย่างเถอะ เธอจะรู้สึกยังไงกับวันนั้น ไม่ต้องมีใครทำร้ายหรอก แค่เสียงในหัวก็กรีดใจพอแล้ว แต่ถ้าเธอตื่นมาแล้วพูดว่า วันนี้ไม่ต้องเก่งก็ได้ แค่ไม่กดดันตัวเองก็พอ แต่งตัวให้ตัวเองดู แล้วรู้สึกดีกับกระจกก็พอแล้ว เหนื่อยก็พักได้นะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แค่นี้เลย วันนั้นจะเบาลงทันที พี่เคยบูลลี่ตัวเองเรื่องหน้าท้อง แบบว่าเวลาเดินผ่านกระจกก็จะบ่นว่า เฮ้ย หยุดกินข้าวเย็นได้แล้วไหม บางวันถึงขั้นใส่เสื้อคลุมทับแม้จะร้อนตับแตก เพราะไม่อยากให้เห็นพุง แล้ววันหนึ่งพี่ไปว่ายน้ำกับเพื่อน ใส่บิกินี่ครั้งแรกในชีวิต เพื่อนหันมาบอกว่า แกดูมั่นใจดีนะ พี่บอกว่า เปล่า แค่เหนื่อยจะหลบแล้ว ตอนนั้นตลกดี เพราะความจริงคือ เรากลัวคนอื่นมองร่างกายเราแย่ แต่สุดท้ายไม่มีใครสนใจเลย เรานี่แหละที่คิดเยอะไปเอง ตั้งแต่นั้นมาพี่ลดเสียงด่าตัวเองลง แล้วหัดพูดแบบใหม่ แทนที่จะบอกว่าตัวใหญ่จัง ก็เปลี่ยนเป็น อืม แข็งแรงดีนะ ฟังแล้วมันอบอุ่นกว่ากันเยอะเลยนะ แรงบันดาลใจ เสียงที่พูดกับเราตลอดชีวิต คือเสียงจากตัวเราเอง เธออยู่กับตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่มีใครพูดกับเธอบ่อยเท่าตัวเองอีกแล้ว ดังนั้น ถ้าจะมีใครสักคนที่พูดกับเราดีๆ ได้ทุกวัน ก็ควรเป็นเราเองนี่แหละ เริ่มจากเปลี่ยนประโยคเล็กๆก่อน จากทำไมฉันเป็นแบบนี้ เป็นไม่เป็นไรเลยที่ฉันยังไม่สมบูรณ์แบบ จากฉันล้มเหลวอีกแล้ว เป็นฉันแค่กำลังเรียนรู้ พูดกับตัวเองแบบที่เราพูดกับเพื่อนที่เรารัก ให้ใจมันได้พัก ไม่ใช่ต้องวิ่งหนีเสียงด่าของตัวเองไปตลอดชีวิต พี่อยากให้เธอหันมาทำสิ่งที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เพราะเราคือบ้านหลังแรกและหลังสุดของตัวเอง ถ้าใจเรานุ่ม โลกทั้งใบจะเบาขึ้น แม้จะไม่มีใครชม แต่ถ้าเราให้กำลังใจตัวเองได้ เราก็ไม่ต้องรอใครมาเติมให้พอดี หยุดบูลลี่ตัวเอง แล้วชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ part หน้า ในหัวข้อ ฉันไม่วิ่งไล่ใคร เพราะฉันเลือกได้ว่าใครควรได้อยู่ในชีวิต เพราะความรักตัวเองขั้นสุด คือรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร แต่ควรเลือกให้ดีว่าใครควรได้เดินเคียงข้างเรา
Part ห้า ฉันไม่วิ่งไล่ใครอีก เพราะฉันเลือกได้ว่าใครควรได้อยู่ในชีวิต เธอ ต่อให้เธอวิ่งเร็วแค่ไหน ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะหันมา สุดท้าย เธอก็แค่วิ่งตามหลังของใครบางคนที่ไม่เคยคิดจะหยุดรอเธอเลย พี่จะพาเธอมองมุมใหม่ ไม่ใช่แค่หยุดวิ่งไล่ใคร แต่คือการเลือกคนที่ควรมีที่ในชีวิตเราอย่างมีสติ มีศักดิ์ศรี และมีความรักในตัวเองแบบเต็มร้อย ฟังจบแล้ว เธอจะเข้าใจว่าการไม่วิ่งไล่ ไม่ได้แปลว่าใจแข็ง แต่มันคือรู้คุณค่าตัวเองชัดเจนเกินกว่าจะขอความรักจากใคร พี่เคยวิ่งตามใครคนหนึ่งอยู่นานมาก คอยทักก่อน โทรหาก่อน ส่งข้อความก่อน บางวันเขาตอบ บางวันเขาเงียบ บางครั้งเขาหายไปเป็นอาทิตย์ แล้วกลับมาด้วยคำว่า ช่วงนี้ยุ่งมากเลย พี่เชื่อคำว่ายุ่งเหมือนคำปลอบประโลม ทั้งที่ความจริงคือ เขาไม่ได้ยุ่งหรอก เขาแค่ไม่ได้ให้เวลาเราอยู่ในลิสต์ที่เขาให้ความสำคัญ ตอนนั้นพี่ร้องไห้กับเพื่อนทุกวัน แล้วบอกตัวเองว่า เราคงยังดีไม่พอเขาถึงไม่เลือกเรา แต่รู้ไหมว่า วันหนึ่งพี่ตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยกับเขานะ แต่เหนื่อยกับตัวเองที่ต้องใช้พลังเยอะขนาดนี้ แค่จะอยู่ในชีวิตของใครสักคน วันนั้นพี่ลบทัก ลบโทร ลบหวัง แล้วพูดกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ ถ้าใครจะอยู่ ต้องอยู่เพราะเขาอยากอยู่ ไม่ใช่เพราะเราวิ่งไปขอให้เขาอยู่ ฟังพี่นะ ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ต้องวิ่ง มันจะเดินมาหาเราเอง และเดินเคียงข้างเราอย่างเท่ากัน เพราะเราควรอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องเหนื่อยพิสูจน์ว่าเราดีพอ ไม่ต้องกังวลว่าวันไหนเขาจะหายไป ไม่ต้องกลัวว่าเราจะถูกเปรียบเทียบกับใคร ความรักที่ดี มันไม่ควรทำให้เราต้องวิ่ง มันควรทำให้เรารู้สึกสงบ แม้จะนั่งอยู่เฉยๆข้างๆกัน และความรักตัวเองที่แท้จริง คือการไม่ยอมให้ตัวเองวิ่งไล่ใครอีกต่อไป พี่เคยถึงขั้นเปลี่ยนชุดสามรอบ แค่จะไปเจอคนคนหนึ่ง คือเครียดมากว่าเขาจะชอบแบบไหน แนวหวาน หรือแนวเท่ หรือแนวสบายๆแต่ดูมีอะไร สรุปใส่เสื้อเชิ้ตแล้วร้อน แถมเขายังมาสาย สี่สิบห้า นาที เจอหน้าแค่ครึ่งชั่วโมงก็บอกว่า วันนี้ขอแวะไปหาเพื่อนก่อนนะ พี่กลับมานั่งคิดในห้อง แล้วหัวเราะตัวเองว่าจะเหนื่อยขนาดนี้เพื่ออะไร ทั้งที่คนที่ควรให้พลังที่สุดคือตัวเราเอง ตั้งแต่นั้นมา พี่เริ่มใส่ชุดที่ตัวเองชอบ กินข้าวร้านที่ตัวเองอยากกิน และถ้าใครจะมาร่วมโต๊ะกับพี่ ต้องรู้จักเคารพสิ่งที่พี่เลือก เพราะเราไม่ใช่คนรอคิว เราเป็นเจ้าของโต๊ะ แรงบันดาลใจ ความเงียบของคนมั่นคงคือความแพงที่แท้จริง การที่เธอหยุดวิ่งไล่ใครสักคน มันไม่ได้แปลว่าเธอใจแข็ง แต่มันแปลว่าเธอใจเย็น พอจะรู้ว่าถ้ามันใช่มันจะอยู่ และถ้ามันไม่ใช่ ต่อให้เธอวิ่งไปจนหมดลมหายใจ สุดท้ายเขาก็ยังจะเดินหนี ความรักที่ดีต้องมาจากสองฝั่ง คนที่วิ่งไล่ไม่มีวันเจอความรัก คนที่ยืนนิ่งแล้วเลือกอย่างมีสติ ตั้งหากที่จะเจอคนที่วิ่งมาหาเราโดยไม่ต้องบอก และนั่นแหละคือการรักตัวเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองให้ดี แต่คือรู้ว่าใครควรได้อยู่ในชีวิตเรา และใครควรถูกปล่อยให้เดินจากไป เธอมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่แค่เลือกเสื้อผ้าอาหารหนังที่ดู แต่รวมถึงคนที่จะได้มีที่ในหัวใจของเธอด้วย อย่าวิ่งไล่ใครอีกเลย คนที่เห็นค่าเธอจริงๆ เขาไม่ต้องให้เธอวิ่งตาม เขาจะหยุดเดินเพื่อรอเธอ และจะเดินข้างเธออย่างพอดี เพราะผู้หญิงที่รักตัวเองไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองให้ดี แต่เธอรู้ว่าใครควรได้อยู่ และใครควรถูกปล่อยให้เดินจากไป part ต่อไปคือบทสรุปของทั้งหมด part หก สรุป ห้า วิธีรักตัวเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง พร้อมคำพูดปิดที่ฟังแล้วอยากเริ่มรักตัวเองตั้งแต่คืนนี้เลย
เธอ รักตัวเองไม่ใช่แค่การดูแลผิว ทาลิปสติก กินคลีน หรือไปนวดสปา มันเริ่มจากวิธีที่เราอยู่กับตัวเอง และตลอดทั้ง ห้า part ที่ผ่านมา พี่แค่พาเธอย้อนกลับมามองตรงนี้ให้ชัดขึ้นอีกนิด วันนี้พี่เลยอยากทบทวนกับเธออีกครั้ง อย่างช้าๆ อย่างนุ่มนวล เหมือนพี่ห่มผ้าให้เธอก่อนนอน ข้อที่หนึ่ง ฉันเลือกได้ว่าจะอยู่คนเดียวแบบสบาย ไม่ใช่แบบเศร้า พี่อยากให้เธอรู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเอา แต่มันคือการหยุดวิ่งเข้าหาความสัมพันธ์แบบรีบเร่ง เพื่อกลับมานั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า เราอยากได้ใครมาอยู่ในชีวิตจริง ๆ และเราต้องอยู่ให้ได้ก่อน โดยไม่ต้องมีใครเลยด้วยซ้ำ ข้อที่สอง ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป เพราะเธอไม่จำเป็นต้องวิ่งเท่ากับใคร ไม่จำเป็นต้องสำเร็จพร้อมกับใคร และไม่ต้องมีชีวิตเหมือนใคร แค่เธอเป็นตัวเองในแบบที่เธอเป็น พี่ก็ว่ามันดีมากแล้ว ข้อที่ สาม ฉันให้สิ่งดีๆ กับตัวเอง โดยไม่ต้องรอใครอนุญาต ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะรอให้ใครพาเราไปกินร้านที่อยากกิน รอให้ใครมาซื้อเค้กให้ หรือรอให้ใครชื่นชมเราก่อนเราจะภูมิใจ เธอคือคนเดียวที่อยู่กับตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเธอคู่ควรกับสิ่งดีๆ ตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพิเศษอะไรทั้งนั้น ข้อที่ สี่ ฉันพูดกับตัวเองดีขึ้น ไม่บูลลี่ตัวเองอีกแล้ว ไม่มีเสียงไหนในโลกที่ทรงพลังกับใจเราเท่าเสียงของตัวเราเอง พูดกับตัวเองให้เหมือนเพื่อนที่ดีที่สุด ให้ใจได้พัก ให้ความรู้สึกได้รู้ว่า แม้วันนี้จะยังไม่เก่งพอ แต่เราก็ยังรักตัวเองได้ แบบไม่มีเงื่อนไข ข้อที่ ห้า ฉันไม่วิ่งไล่ใคร เพราะฉันเลือกได้ว่าใครควรได้อยู่ในชีวิต อย่าให้ใครคนเดียวมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องวิ่งตามเพื่อให้ได้ความรัก เพราะคนที่ใช่ เขาจะไม่ทำให้เธอเหนื่อย คนที่รักเธอจริงจะยืนอยู่ตรงนั้น ไม่วิ่งหนี ไม่ผลักไส และจะเดินข้างเธออย่างพอดี โดยที่เธอไม่ต้องร้องขอ แล้วทั้งหมดนี้เรียบง่ายแต่เป็นรากของความรักตัวเองจริงๆ มันไม่หวือหวา มันไม่ต้องแสดง แต่มันชัดแล้วมันนิ่ง เหมือนคนที่ไม่ต้องบอกว่า ฉันโอเค แต่เขาสงบพอจะรู้ว่า ฉันไม่ต้องวิ่งเพื่ออะไรอีกแล้ว พี่อยากให้เธอค่อยๆ ฟังทุกตอนซ้ำๆ เวลารู้สึกว่าหลงลืมตัวเอง เพราะบางทีเราก็ไม่ได้เกลียดตัวเองหรอก เราแค่ลืมว่าเราเคยรักตัวเองมากแค่ไหน คืนนี้ก่อนนอน พี่อยากให้เธอกอดตัวเองแน่น ๆ แล้วพูดว่า ไม่ว่าจะมีใครอยู่หรือไม่อยู่ ฉันก็ยังมีฉัน และฉันนี่แหละ ที่จะรักตัวเองให้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอแค่ยังไม่เลิกรักตัวเอง แค่นั้นพี่ก็ภูมิใจในเธอมากๆแล้ว พี่อยู่ตรงนี้เสมอ และเธอมีค่าเสมอ แค่วันนี้รักตัวเองให้แน่นขึ้นอีกนิดก็พอแล้ว
และถ้าเธอฟังมาจนถึงตอนนี้ พี่อยากจะบอกว่า เธอสุดยอดมากเลยนะ ไม่ใช่เพราะเธอฟังพี่จบหรอก แต่เพราะเธอให้เวลากับตัวเอง ในการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง พี่หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นเหมือนเสียงเบาๆ ที่กระซิบให้เธอรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมารักก่อน ถึงจะรู้ว่าเธอมีค่า และถ้าเธอรู้สึกว่าเนื้อหานี้มันช่วยเยียวยาหรือทำให้ใจเบาขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งไปให้เพื่อนที่อาจจะหลงลืมคุณค่าของตัวเองอยู่ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ที่พี่ตั้งใจทำให้เธอฟังจากใจจริง ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะ จะได้เจอกันทุกครั้งที่พี่อัพ และถ้าเธออยากสนับสนุนพี่ สามารถสแกน คิว อาร์ บนหน้าจอเป็นค่ากาแฟ เป็นพลังให้พี่ได้เล่าเรื่องดีๆ ต่อไป สุดท้าย ไม่ว่าเธอจะอยู่ตรงไหนของชีวิต พี่อยากให้เธอจำไว้แค่อย่างเดียวว่า แกมีค่าเสมอ และพี่อยู่ตรงนี้